กระเทียมจ้ะ บดกระเทียม เนื้อหนึ่งกิโลจ้ะ ผัดเนื้อให้สุก พอเนื้อสุกแล้วก็จะใส่นี่จ้ะ แครอทหั่นเต๋า หอมใหญ่แล้วก็กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ผัดให้ผักสุกนะคะ ได้ที่แล้วใส่มะเขือเทศ concentrate หรือมะเขือเทศเข้มข้นจ้ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยกระปุกหนึ่งสำหรับเนื้อหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ออริกาโน ปาปริก้า พริกไทยดำแล้วก็เกลือจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วเราจะใส่มะเขือเทศ สองกระป๋องจ้ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำตาลสี่ช้อนชา โรยลงไป เสร็จแล้วคนจ้ะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำซุปสต๊อกจ้ะ เสร็จแล้วก็คนนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าโบโลเนส beef Bolognese เราจะตุ๋นต่อไปอีกประมาณชั่วโมงนะจ๊ะ ด้วยไฟอ่อน บางคนก็ชอบ bay leaf ก็จะใส่ bay leaf ไปแต่ สำหรับเราคิดว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องรสชาติหรือกลิ่นอะไรเลย เราก็เลยไม่ค่อยไม่ชอบใส่จ้ะ โบโลเนส สปาเกตตี้โบโลเนส อาหารสไตล์อิตาเลียนจ้ะวันนี้ รอตุ๋นต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงจ้ะ ไฟอ่อน เรียบร้อย